คือลดประมาณ สามแสนกว่ารายการแกคิดดูว่าของในแอปของเขาว่าเยอะมากขนาดไหนตั้งแต่หัวจรดเท้าคือมีครบหมดเข้าแอปเดียวคือแบบว่าพร้อมออกลุคอะที่เป็นสายแบบพนักงานออฟฟิศออกงงออกงานอะไรใดๆนะคะต้องดูคลิปนี้นะคะก็คือที่เลือกๆมานะคะทุกคนใช้งานได้จริงแกเดี๋ยวไปดูกันเลยชิ้นสุดท้ายที่ขาดไม่ได้แก นี่ค่ะ อะไรรู้ไหมคะ รองเท้าก็จะบอกว่าอันนี้สวยมากแล้วคือชอบมากๆ อันนี้คือชอบมากทุกคนคือมันสวยมากขอใช้คำว่าสวยแบบเปลืองๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับอุ้มอีกแล้วนะคะ ในช่อง R rrommanee นั่นเองนะคะ คลิปนี้ทุกคนคือจะกลับมาพร้อมกับคลิป Mix and Match ไม่รู้ว่าเพื่อนๆลืมกันไปหรือยังเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานมากๆนะคะ และคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ไปช็อปมาในแอป SHEIN เหมือนเดิมนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ SHEIN เขาเป็น Black Friday Sale แกคือจะบอกว่าของลดเยอะมากๆ ตั้งแต่แบบ เสื้อผงเสื้อผ้ารองเท้า accessory อะไรต่างๆตั้งแต่หัวจรดเท้า คือเท่าที่อุ้มรู้มาในแอปอะลดไปทั้งหมดประมาณ สามแสน กว่ารายการ คือของเยอะแค่ไหนทุกคน และคลิปนี้นะคะ อุ้มก็กลับมาพร้อมกับคลิป Mix and Match เพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆในช่องเราหลายๆคนนะมักจะชอบในเรื่องของการแต่งตรงแต่งตัวอะไรใดๆเนาะ คลิปนี้อุ้มก็ไปช็อปมาอีกแล้วกับแบรนด์ SHEIN นะคะในแอป SHEIN นั่นเองทุกคน เพราะว่าตอนนี้เขามีเซลล์เกิดขึ้นแกอะอย่างสองคลิปที่แล้วที่อุ้ม Mix and Match ของแบรนด์ SHEIN ไป ก็จะเป็นแนวแบบว่าไปเที่ยวทะเล Mix and Match แบบว่าเฮ้ยไปเที่ยวทะเลก็ได้หรือว่าจะใส่ในแบบ everyday look ก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกบิกินี่ต่างๆนะคะทุกคน แต่รอบนี้แกคือฉันกลับมาพร้อมกับชุดทำงานค่ะ working woman ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปทำงานในวันรุ่งขึ้นจะแต่งตัวอะไรยังไงดีนะคะ ก็คือดูคลิปนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอุ้มก็ไปคัดมาแล้วเกี่ยวกับชุดแบบเออคิดว่าน่าจะใส่ไปทำงานได้หรือว่าไปออกงานก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยที่ตัวแรกที่อุ้มไปช็อปมาในแบรนด์ SHEIN นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นเซตเว้ย คือมันจะเป็นเซตเกาะอกใครที่เป็นสายเกาะอกกางเกงขายาวอะไรใดๆ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็กำลังฮิต เออ มันก็ฮิตมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่า มันก็เป็นชุดที่แบบ จะพูดไงดีไม่ตกเทรนเนาะ คือไม่ว่าจะในเรื่องโอกาสใดก็คือใส่ได้ อ่ะ ก็คือน้องมาจะเป็นชุดแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเสื้อนะคะทุกคน อุ้มเลือกมาเป็นสีเทา อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเสื้อเกาะอกแบบนี้ ด้านหลังก็คือจะเป็นซิปแบบนี้ ไอแถบตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบยางๆพลาสติกเป็นกาวๆอะไรเงี้ย ก็คือมันจะทำให้มันแนบติดกับเนื้อแบบนี้นะคะ ก็คือเนื้อผ้าของเขานะคะ เนื้อผ้าก็คือจะมีความ ไม่ได้หนามาก เออ มันก็จะเป็นแบบ ผ้าแบบนี้ มาพร้อมกับกางเกงขายาวแกเป็นทรงกระบอก แต่ว่าข้างหลังอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบสมอกเป็นเอวเหมือนยางยืดด้านหลังแบบนี้ ส่วนด้านหน้านะคะ จะเป็นกระดุม แบบนี้นั่นเองทุกคน เดี๋ยวอุ้มจะติดให้ดู อ่ะ เห็นไหม ก็คือเป็นสีเทาที่ถูกต้องแกนึกออกปะ เดี๋ยวอุ้มจะใส่แล้ว mix and match ให้ดูนะคะ ว่าเซตนี้ใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ กางเกงเขาก็คือจะเป็นกางเกงแบบทรงกระบอกเป็นขาบานแบบนี้นะคะ ข้อดีของการซื้อเป็นเซตนะคะทุกคนก็คือเราสามารถเอาเสื้อไป match กันอย่างอื่นได้ กางเกงไป match กันอย่างอื่นได้นึกออกปะเออมันก็จะเหมือนแบบไป create look ได้เพิ่มมากมากขึ้น แล้วก็คือเซตนี้นะคะ ในแอปอะเขาก็จะมีหลายสีให้เลือกเลยนะ เดี๋ยวอุ้มจะแปะไว้ให้ดูนะคะ ตรงนี้ทุกคน ชุดที่สองที่อุ้มไปช็อปมา อันนี้คือจะบอกว่าชอบมากๆด้วยความที่น้องเขาเป็นเดรสด้วย แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันดูแบบเฉยๆในแอปอะอุ้มจะแปะให้ดู แล้วแต่ว่ามันเป็นตัวแรกที่อุ้มกดกดลงตะกร้าเลย รู้ปะ ด้วยความที่ เขามี detail แบบเนี้ย คือมันดูเฉยๆนะ แต่สำหรับอุ้มคือรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีกิมมิกอะไรใดๆ เล็กน้อย อ่ะ ด้านบนก็คือจะเป็นเหมือนเสื้อกล้ามแบบนี้ เป็นผ้ายืดนะคะ เป็นคอกลมเนาะ เขาจะเชื่อมมากับแขนยาว อ่ะ แขนยาวเป็นผ้าเดียวกันนะ แต่ว่ามันก็จะเป็นมีความเปิดไหล่เห็นไหล่เซ็กซี่นิดๆ นึกออกไหม แล้วด้านล่างก็คือจะเป็นกระโปรงบานๆแบบนี้ แกคือมันน่ารักมากๆ เดี๋ยวจะแต่งให้ดูว่ามันออกมาเป็นยังไง ต่อมาเป็นชุดที่สามนะคะ ที่เราได้ไปสั่งมาจากในแอปก็คือชุดนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือน่ารักเหมือนกัน อันนี้คือสามารถใส่ออกงานหรือว่าเที่ยวกลางคืนอะไรใดๆได้เลย คือมันเป็นชุดที่แบบว่า มีความแฟชั่นแต่ก็มีความสุภาพ เออเรียบหรูอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นสีดำนะคะทุกคน แล้วตรงไหล่อ่ะเขาก็จะมีความแบบเสริมไหล่ เป็นฟองน้ำเสริมไหล่ให้แบบนี้นะคะ เห็นไหม เวลาที่เราใส่แล้วอ่ะ มันก็จะเหมือนแบบเสริมไหล่ให้เรา อ่ะ นึกออกปะ คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่เทรนนิยมใส่เสื้อแบบนี้กัน เป็นเสื้อแขนกุด แล้วก็มีการแบบเออเสริมไหล่เป็นเสื้อใดๆ อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นเดรสอีกชุดหนึ่งที่อุ้มรู้สึกว่ามันสามารถใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ไปเที่ยวก็ย่อมได้ เออ คือมันมีความเรียบหรู คือมันไม่ได้แบบว่า เฮ้ย ต้องเฉพาะแบบกิจนี้เท่านั้น นึกออกปะ เออ อันนี้คือแบบว่าไปได้หมดเลย อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อุ้มชอบนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามชุดนะคะ ที่อุ้มแบบว่าไปช็อปมาในแบรนด์ SHEIN นะคะทุกคน โอเค ต่อมาเรามาคั่นกันที่กระเป๋าดีกว่า แกคือจะบอกว่ากระเป๋าน่ารักมากที่ได้มา คือเกินคาด นึกออกปะ คือตอนแรกสั่งมาก็แบบ โอเค มันก็น่าจะสวยแหละ มันน่าจะเข้ากับชุดที่เราเลือกมา แต่ว่าไม่คิดว่าน้องจะเป็นแบบ แบบเนี้ย คือมันน่ารักมากแก แล้วคือมันไม่ใช่อะไรที่มันกองแกงอะนึกออกปะ เป็นกระเป๋าที่เป็นทรงแบบนี้นะคะ อะไรเป็นสีทอง แบบนี้ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ ตรงเนี้ยมันจะมีความเป็นสันสานเป็นผ้าๆ ตรงนี้จะเป็นหนัง พี ยู นะคะ เป็นอะไหล่สีทอง แล้วเขาก็จะมีแบรนด์ตรงนี้มาให้นะคะ เขาจะมาพร้อมกับสาย cross body แบบนี้สามารถปรับได้นะคะ นี่เลย ถอดสายได้จ้า แล้วก็ถือแบบนี้ได้เลย คือน่ารักมากๆนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูด้านใน คือด้านในก็คือเขาสกินเป็นเนื้อผ้ามาแบบ เออ คือดีเลยทุกคนเห็นปะ แต่ด้านในตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบ เออ เป็นโลโก้ของเขานะคะ เนี่ย เย็บมาให้ติดกับตัวกระเป๋าเป็นหนัง พี ยู นะ คือมีช่องเล็กตรงนี้ด้วยนะคะ คือใส่จุของได้เยอะมากๆนะคะทุกคน แกคือน่ารักป้ามันเหมือนแบบ เออกระป๋องกระปุกที่เก็บของเหมือนกระเป๋าเครื่องสำอาง แต่ว่าเป็นกระเป๋าที่แบบ ใช้งานได้จริง แล้วคือสีมันมีความแบบเรียบหรู อืม ใช้ได้ everyday look อยู่นะ นี่เลย ต่อมาอันนี้ก็คือเป็นอันที่เท่าไหร่นะ เป็นชิ้นที่ห้าที่ไปช็อปมานะคะ อันนี้จะเป็นแค่กางเกงอย่างเดียวทุกคน คือมันเป็นกางเกงที่แบบ เฮ้ยแกคือมันดีมากเว้ย เนี่ยให้ดูเนื้อผ้า คือมันเป็นผ้าเหมือนผ้าทวิสแบบนี้ มันคือเป็นสีเขียวที่ถูกต้องนะคะ คือสวยมากๆ อันนี้คือของจริงสวยมากๆ ใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาวก็ได้ หรือว่าจะใส่กับแบบเออเสื้อกล้ามสีขาวในวันชิลๆ ใส่กับสูทสีเขียว สูทสีดำอะไรได้หมดเลย ตัวนี้คือแบบดีงามแก คือมันเป็นเหมือนกางเกงขาสั้นเอวสูงนะคะ แล้วก็เป็นขาบานแบบนี้ เป็นเหมือนแบบประมาณทรงบาร์บี้ใช่ปะเออเขาจะเรียกกันว่าทรงบาร์บี้ แล้วก็มีกระเป๋าด้านข้างสองอันแบบนี้นะคะ คือดีมากทุกคน แล้วเนื้อผ้ามันไม่ได้บางเลย เห็นปะ คือเขาตัดเย็บดีมากๆอะ อ่ะ เห็นไหม แล้วด้านในมีซับแบบนี้ด้วย คือมันคุ้มค่าคุ้มราคา เอางี้ดีกว่า เออ แล้วคือช่วงเนี้ยเขากำลังเซลล์ใช่ปะ ก็อยากให้เพื่อนๆอะไปลองไถๆดู เชื่อว่ามันต้องได้อะไรมาสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับหรือกระเป๋าหรือรองเท้าแก คือมันเลิศ แล้วตรงเนี้ยเขาไม่ได้เป็นกระดุมนะจ๊ะ เป็นแบบว่าซ่อนกระดุม เป็นแบบคล้องอย่างนี้ อ่ะ เป็นอย่างนี้ เห็นปะ อันนี้คือเอาจริงๆป่ะ ใส่ออกงานได้เลยนะ ชิ้นที่หกกับชิ้นที่เจ็ดเป็นชุดที่แบบลูกคุณลูกใจ เป็นมีความแบบเรียบหรู ใส่ออกงาน ใครที่ชอบใส่เป็นพวกแบบเบลเซอร์อะทุกคนต้องชอบแน่ๆ เพราะว่าอะไรรู้ปะ อันเนี้ยชุดที่อุ้มเลือกมาตัวนี้นะคะ คิดว่าจะใส่ไปทำงาน ด้วยความที่มันเป็นเบลเซอร์ที่ผสมกับเดรส เห็นไหม ไม่เห็น ทุกคนดูภาพรวมนะคะ นี่เลยใส่ออกมาแล้วคือจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีความเป็นเหมือนแบบเบลเซอร์ มีความฟองน้ำเสริมไหล่อะไรใดๆ แล้วก็คือมันไม่ได้เป็นเบลเซอร์แบบแขนมีแขนยาวนะ แต่ว่ามันจะเล่นกับผ้าเห็นปะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นชุดที่มันเป็นเดรสแขนกุด เราก็จะทำผ้ายื่นออกมาแบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีความแบบเออเล่นผ้าเป็นเหมือนเราใส่แขนยาวแต่จริงๆไม่ใช่แขนจ้า ก็คือเป็นแขนกุดนะจ้า เดี๋ยววันนี้อุ้มจะใส่ออกมาให้ดูแล้วกัน เพราะว่าคงไม่เห็นภาพเนาะ และ detail ตรงกระดุมนะคะ ก็คือจะเป็นอะไหล่ทองแบบนี้เห็นไหม เนี่ย แล้วตรงเดรสเขาก็คือจะเป็นกระดุมแปะ ก็คือแบบเหมือนซ่อนกระดุมอะเออ อ่ะ ให้ดู มันจะมีความเป็นอย่างนี้ เนี่ย แล้วตรงเนี้ยมันก็คือจะเป็นเสริมไหล่ที่มันเหมือนแบบลวงตาว่าเฮ้ย มันคือแบบเดรส เบลเซอร์ เราใส่เบลเซอร์แขนยาวทับ นึกออกไหม แต่จริงๆเราไม่ใช่จ้ะ จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไปเข้าในหมวดหมู่ของรองเท้า โอเค อันนี้คือเป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึง ไม่ใช่เป็นเบลเซอร์แบบคลุมเฉยๆ อันนี้คือมันจะมีความเป็นเหมือนแบบประมาณอารมณ์มินิเดรส คือเนื้อผ้าคือดีมากๆทุกคนไม่แบบไม่ไก่กับอาราเล่ แล้วก็มีซับด้านในนะคะ ทั้งเสื้อแล้วก็ทั้งเดรสเลย แล้วก็ตัดเย็บดีมาก อ่ะ ให้ดู คุณหนูคุณใจมากอะดู เห็นไหมมันจะเป็นความประมาณนี้ เวลาที่เราใส่ เดี๋ยวอุ้มจะใส่ออกมาให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง โดยปกติแล้วอะมันก็จะเป็นชุดประมาณนี้ นึกออกปะแต่ด้วยความมีลูกเล่นอะไรใด ๆ ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีความเป็นเหมือนว่าเราใส่กระโปรงพาดไปแบบนี้ เสื้อผ้าที่อุ้มช็อปมานะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ เชื่อว่าใครที่แบบกำลังหาชุดไปทำงานไปออกงานน่าจะชอบนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่ขาดไม่ได้แก นี่ค่ะ อะไรรู้ไหมคะ รองเท้าคือจะบอกว่าอันนี้สวยมากแล้วคือชอบมากๆ อันนี้คือชอบมากทุกคนคือมันสวยมาก ขอใช้คำว่าสวยแบบเปลืองๆอ่ะ ให้ดู คือมันเป็นส้นสูงที่ถูกต้องปะคือมันก็จะโชว์หน้าเท้าเราแบบนี้ แล้วสายก็คือแบบ พันตรงข้อเท้าแบบนี้ แกคือสวยมาก อันนี้คือสวยมาก เราคือใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ออกงานก็ได้นะ ตรงนี้เป็นหนัง พี ยู นะคะทุกคน นี่นะคะ ใครอยากตามๆนะคะ ก็ไปกรอกรหัสได้เลยนะคะทุกคน คือน้องน่ารักมาก แล้วก็อ่ะ เอาเข้าไป ก็คือถือแบบประชันหน้ากันเลยค่ะ อีก item หนึ่งที่ชอบลองจากชุดเอเดสสีดำที่เป็นแบบว่าเสื้อกล้ามตัวนั้นนะคะ นี่เลย แล้วก็คือช่วงนี้เขากำลังเซลล์อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า match ออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ คลิปนี้นะคะก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้อุ้มก็มาป้ายยาแบบเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า เออก็ครบอยู่ไหม เออขาด accessory อะไรใดๆนิดหน่อยเนาะ ก็คือคลิปเนี้ยแกคืออยากจะมาบอกว่า ใครที่คิดไม่ออกว่าแต่งตัวไปทำงานแต่งยังไงดี หรือว่าจะไปออกงานจะใส่ชุดอะไรดีนะคะ ก็อยากให้คลิปนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียให้กับเพื่อนๆนะเผื่อเพื่อนๆแบบว่า เฮ้ย เอาไป mix and match อะไรใดๆได้ อย่าลืมไปช็อปตามกันนะคะเพื่อนๆ จะบอกว่าตอนนี้คือเซลล์เยอะมากๆ บางทีแบบลดจากพันกว่าบาทเหลือร้อยสองร้อยสามร้อยอะไรประมาณนี้เลยนะ คือมันคุ้มค่าคุ้มราคา เออ คือมันเป็นของที่แบบ บางชิ้นคือมันเป็นของมันต้องมีอะนึกออกไหม เออ คืออยากมาป้ายยาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ไปแบบไปดูไปช็อปกันนะคะ แล้วที่สำคัญคืออุ้มมีโค้ดลดมาแจกด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แบบอยากไปช็อปไปเลื่อนดูอะไรกรุบกรุบกริบกริบก็ save โค้ดลดอุ้มไปด้วยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะแปะไว้ให้ตรงนี้อ่ะสักตรงนึง แล้วก็แปะไว้ใน description ให้เพื่อนๆนะคะ สามารถก๊อปแล้วก็ไปวางเป็นส่วนลดไปได้เลยนะจ๊ะ แกคือจะแบบลดแล้วลดอีก เออ คือคุ้มมากๆนะคะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย